สวัสดีครับทุกคน วันนี้เชฟจะตำส้มตำ
อืม ส้มตำอะไร
มะละกอ
มะละกออ๋อมีอะไรบ้างอะเชฟเอ้ย
มะละกอ
ครับ
พริกแห้งวันนี้ไม่มีพริกสด
อืม
กระเทียม
อืม
มะเขือเทศ
อืม
มะนาว
อืม
น้ำตาล
อืม
ผงชูรส
อืม
น้ำปลา
น้ำปลาร้า
น้ำมะขาม
น้ำมะขามเปียก
เปียก
อีเน่อันนี้อีเมใส่กะปิน้ำด้วยจ้ะ ได้กลิ่นหอมๆกะปิด้วย โอเคเดี๋ยวไปตำกันเลยจ้ะ
อือหือ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็พริกแห้ง
กี่เม็ดนะนับให้แม่หรือเปล่า
ไม่หรอก
สิบห้าเม็ดได้เปล่า
อื ตำบอกออก
ตาป๊อกป๊อก
ทำไมนี่ ใส่น้ำตาล
อย่าบอกทุกคนด้วยใส่อะไรเออ
ครับใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน
ช้อนชาเหรออืม
ครับ ผงชูรสไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะ
อืม
แล้วแต่เชฟ
ครับ
ใส่นิดเดียวค่ะ
อืม น้ำปลาร้าสี ใส่สีชมพู
น้ำปลาร้าใส่สองสูตรเลยจ้ะทุกคน ยังไงใส่อันนี้นะนี่
อย่างนี้
เอาฝีมือเล็กนะเนี่ยมันเนี้ย
อืมแล้วก็สีดำ
สีดำมันเป็นสีดำเป็นสูตรตำปูนะจ๊ะทุกคนตำปู
อย่างนี้ แล้วก็น้ำมะขามเปียก
อืม ไปเลยไปนู่นเลยเออ
แล้วก็มะเขือเทศ
เล็กบอกไม่ต้องกินฝีมือผมวันนี้ โอ้ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นล่ะเล็กเป็นพ่อค้าไม่ได้นี่หยีๆเนี่ย
มันมันเปียก
อ้าว
อืมดูสิทุกคน
อืม
เห็นบ่
ได้เห็นบ่
อือฮึ ตอนนี้ใส่มะนาวลงไปบีบมะนาว
ใช้มะนาวหรือบีบมะนาวเอาให้แน่
ดูบีบมะนาว แล้วก็ใส่มะนาว
บีบมะนาวแล้วก็ใส่มะนาว
บีบมะนาว แล้วก็ใส่มะนาวอันนี้อ่ะบอ
โอ้โห ไม่รู้ชิมไหมแม่จะเปรี้ยวจะหวาน เอาใส่ได้แต่ว่าไม่บีบหมด
โอเค อย่างนี้
อืมเพราะว่าน้ำมะขามมันก็เยอะแล้ว
อือฮึใส่ลงไปหรือว่าไม่ใส่ใส่ลงไป
ใส่ โอ้โหไหนว่าจะให้แม่กินฝีมือแล้วมาถามแม่ทำไมล่ะ
อ่ะแม่ไม่ต้องพูดอะไรเลย
แม่ไม่พูด
อย่างนี้
คือ
แล้วก็ตอนนี้ใส่มะละกอลงไป
ตอนนี้ใส่ เหรอ อืม
ใส่หมดทุกคน
โอ้ยหกอีก บักหยองเอ้ยมันเสียดายใส่ให้หมดเสียดายแม่มะละกอยิ่งแพงอยู่
ว้าวดูสิ
ที่น้ำที่น้ำเยอะที่น้ำเยอะๆนะน้ำมะขามเปียกอีเมสเอ่อเอาน้ำอุ่นใส่ด้วยเนาะมันก็เลยจะได้น้ำน้ำหน่อยจ้ะทุกคน คิดว่าแม่กินได้ไหมฝีมืออะไรกัน
ครับ
โอเคนะแม่ไม่ชิมนะ
เทอย่างนี้
โอเคอย่างนี้ใช่ไหมเออ
อือฮึ ครับ อันนี้ออก
เอาสากออกก่อนเอาเดี๋ยวค่อยเท
แม่ไม่ชิม
เอาอเล็กไม่ให้แม่ชิมนี่เดี๋ยวให้แม่กินเลย รู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมเนี่ยโอเคเทเลย ไงไงก็กินน่ะ
เดี๋ยวหอมเหมือนมันเดิมมันเดิม
หอมเหมือนเดิมหอมปลาแดกดอก
อือฮึเทเทลงไป
ไปเป็นพ่อค้าไม่ได้ดอกทำหน้าหยีหยีอ่ะ เหม็นปลาแดกเหม็นกะปิ วิเอาให้หมดนะลูกเสียดายในครกอ่ะ โอ้ยคุณ
อย่างนี้
อือหือสุดยอดเลยเล็ก อือหือเป็นตาแซ่บเนาะ
ไปกิน
ไปกินข้าวแลงกับอเล็กสองคน <laughs> โอเคจ้ะ
อันนี้กินไก่อบ
อือหือ
ดูสิ
ไก่ เค เอฟ ซี
อือฮึ นะครับอันนี้ อันนี้ อันนี้ ว้าว
หมดเลยหมดเลยใส่หมดเลย
อ้าว
เออ ก็เอาออก หมด
Jag trodde det var till min tallriken.
ไหน
<laughs>
เออ
อันนี้
นั่นแหละวาง
อือฮึ ไม่ต้องถือ นี่
<laughs> ทักทายกันเด้อจ้าสบายดีสวัสดี
สวัสดีครับทุกคน
กินข้าวแลงกันเด้อจ้ะกับอเล็กสองคน
อือฮึ
โอเคตามที่เห็นจ้ะก็เป็น ไก่ เค เอฟ ซี ด้วยจ้ะนี่ แล้วก็มีส้มตำนี่อเล็กตำให้
อือฮึ
ยังไม่ได้ชิมนะทุกคนอเล็กบอกไม่ให้ชิม
อือฮึ
แล้วก็มีผักมี ถั่วลันเตามีแตงจ้ะแล้วก็มีปะอ่า พริกหวานโอเคกินเลยเล็กอืม อืมอเล็กกินไก่กับข้าวสอง
อือฮึ โอเคไม่เอาด้วย
โอ้เอาสามเลยเหรอ
ครับ
ค่อยๆเอาก็ได้ลูกอืม ค่อยๆหยิบครับ เดี๋ยวเรากินไม่หมดอืม
โอเค
กินเลยครับ
อันนี้ออกอะไร
ไม่ต้องครับลูก
ไม่ต้องเอาออก
กินเลยเดี๋ยวชิม ส้มตำของอเล็กก่อนเลยจ้ะ กินน้ำก่อนอเล็ก แม่ยังไม่ได้ชิมนะอเล็กบอกไม่ให้ชิมกินกับข้าว
อืม
อืมอร่อย
โอ้ขอบคุณครับ เฮดูทุกคน
อืม Det har ikke
ไม่ไม่
gaffel, ikke skje. Det kan bruke finger og sånn. Sånn, Alex. อืม ให้เพิ่นหยิบขึ้นมากัดโลด
แซ่บดี
อืม
เอ้ย
ขา อีพอกับแมทธิวไปฟุตบอลจ้ะ
อือหือ
กลับมาประมาณทุ่มหนึ่ง
โอ้ร้อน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 
อีแม่กับอเล็กก็เลยบ่ถ่า
มัน det smaker sånn som på McDonald's.
หืม
อือหือ
อืม
ผมขอผักด้วย
ส้มตำ
แบบนี้สุกยัง
อืม
ดี
มันสุกแล้วแต่ว่ามันต้องแห้งกว่านี้นิดนึง
อือหือ
ข้างในมันยังแฉะอยู่
หอม
ร้อน
อือหือ
อืม อืมส้มตำอร่อยดีเล็ก
ขอบคุณครับ
กินข้าวด้วย โอ้โหยังไม่กินข้าวเลย อืม
อืม
เดี๋ยวไอ้พ่อกับแมทธิวมาก็สิเฮ็ดแนวกินให้อย่างอื่นดอก <laughs> มีไก่พร้อม
อือหือ ถ้าผมไม่กินหมด
<laughs> ถ้าผมไม่กินหมด <laughs> เอาไว้ให้น้องด้วย รู้สึกว่าเมื่อเพิ่นสิกินนั่นนี่มั้ง สิกินแฮมเบอร์เกอร์ น้องบอกให้พ่อซื้อแฮมเบอร์เกอร์กลับบ้าน
อืม
กินอะไรก็กิน แซ่บ โอ้ยส้มตำอร่อยเลย
อืม
นี่แม่ไม่ได้ชิมเลยนะ
อืม ต้องเก่งมาก
เก่งอ่ะ
อืม
มีอะไรบ้างบอกทุกคน
อืม
นะ
มีกระเทียม พริกแห้ง แล้วก็มะเขือเทศ เอ่อมะละกอ มะนาว ปลาร้าซอง สองอย่างเอ่อ แล้วก็น้ำตาลผงชูรส แล้วก็น้ำมะขามเปียก
อืม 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 ก็อร่อยเลยเนาะ
อือฮึ
อืม ถั่วเล่นเต่า
รู้เหมือนกันอันนี้ผมไม่กิน อืม
อืมอืม
เดี๋ยวแม่กิน
อืม
ผมชอบหนัง
หนังมันมีแป้งกรอบด้วย มันก็เลยอร่อย
ดักข้าวอย่างนี้
อืม ทั้งหมดหกชิ้น หนึ่งกิโล หกสิบห้าโครนซื้อร้านแขกเนาะจ้ะ คือเขาทำมาสำเร็จแล้วเราเอามาอุ่น ใส่ อ่อมเบิ้ลเดเอ่อ
ใช้เตาอบ
ใส่เตาอบ
บอกเอากระดาษ
อืม
อ่ะ
อืม
ก็ของอีเม วางที่ไหน วางตรงนี้
วางนั้นก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
อือฮึ
อืม ยูส
โอ้ไม่เอา
อืม
ของอีแม่ ของอีพง
ครับพิสูจน์
อือฮึ
จบน้ำส้ม
อือฮึ
เล่นไปกับอเล็กสองคน
อือฮึ
เช็คเช็คมา อืม
จักดี
แม่ดื่มแล้ว <laughs> ลืมโชคดี
แซ่บดี
มื่อนี้ไปซื้อของฟ้าฟ้าฟ้าฝนน่ะนะทุกคน กลับมาจากซื้อของ อีแม่ปวดหัวแม่พี่น้อง หาเล็กหนวดหายกะ
ดูทุกคนใส่ข้าว
อืมเล็กยังไม่ให้ทุกคนดูอันนี้
อุ๊ย ketchup
ketchup
อือฮึ
ketchup กับพริกไทยดำ
ก็ใส่ไข่โอ้ อันนี้ แล้วก็มาใส่แตง ว้าว ซูชิ
ใส่แป้งหรือใส่แตง
แตง เหมือนซูชิ
เหมือนซูชิ อืม ผักอร่อย ตำทั่วมื้อวานอีแม่ก็ได้กินมื้อนี้เนาะเจ้าอัน ตำทั่วได้กินสองมื้อมื้อวานกับมื้อนี้ ตำตำมะละกอก็ได้กินมื้อนี้กับมื้ออื่น
ดูผมบอกเมื่อวานแม่รักขึ้น ส้มตำ
För mamma ska ha menstruation. Där jag vill ha somtam. Icke en dag. เข้าใจไหม อืม
ไม่ใช่เหมือนซูชิเหมือนเมี่ยงปลา
เหมือนเมี่ยงปลา
อือฮึ
หกมั้ง
อืม
โอ้แม่ยังไม่ได้กินแตง
อืม ว้าว แบบดี
อืม
แม่ไม่กินหมด
กินไม่หมดครับเพราะว่า
กินพรุ่งนี้ได้
ใช่ แม่ไม่ทิ้งนะส้มตำอ่ะ
อืม
แม่แม่แช่เย็น แม่แช่เย็นแล้วเอาออกมากิน กินได้ อืมข้าวติดปาก <laughs>
อู้ชิ้นใหญ่
อืม เอาเลย อันนี้หวาน
อือฮึ
Husker du Berit i Norge?
อือฮึ
Der der hun passer barn.
อือฮึ
Hun pleier å ha den til barn å spise, ja. Den du bygger den fra Berit.
อือฮึ
Mm. <laughs> เขาบอกสมัยอยู่นอร์เวย์เนาะจ้ะ อันคุณครูอนุบาลนะจ๊ะคุณครูดูดูแลเด็กก่อนก่อนวัยอนุบาลไปถึงอนุบาลจังซี่นะจ๊ะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นสอนให้เด็กเด็กรับประทานกินผัก กินผักผลไม้จังซี่เนาะส่วนมากสิมีแอปเปิ้ล päron och någon annat som det har också อันถั่วลันเตา อันอากุลเอ่อแตงกวา มีประมาณนี้จ้ะแครอทคนสิสอนให้เด็กๆกินน่ะนะก็หั่นหั่นให้แบ่งใส่จานใส่จานใส่จานก็แบ่งก็ลองให้เด็กน้อยกินจังซี่นะจ๊ะหนุ่มๆเลยเพิ่นเพิ่นติดการกินผลไม้แล้วก็การการกินอ่าผักมาจากอ่าตอนเขาตอนตอนเขาอนุบาลจังซี่นะจ๊ะเพราะว่าพี่เลี้ยงที่ที่เพิ่นเลี้ยงให้น่ะโอ้ยเพิ่นเลี้ยงเด็กดีดีเพิ่นอ่อนโยนน่ะจ๊ะเพิ่นอ่อนโยนสมัยนั้นก็คือเพิ่นเพิ่นอยู่ข้างบ้านข่อยก็มาเช่าบ้านข้างเพิ่นจังซี่นะจ๊ะเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นคุณครูน่ารักมากเลยเพิ่นดูแลอเล็กดูแลแมทธิวด้วยปะวะ
Lite, jag tror.
ดูแลแมทธิวนิดหน่อยจ้ะแต่ว่าดูแลอเล็กน่ะเยอะ
อืม
อเล็กอยู่กับเพิ่นตั้งแต่ขวบหนึ่งเนาะตั้งแต่อเล็กย้ายมาจากเมืองไทยจนขวบหนึ่งเริ่มไปอ่าเริ่มไปให้เขาเลี้ยงตอนอ่าขวบหนึ่งจนเขาเรียน
อือฮึ
เนาะเล็กเนาะเพิ่นเลี้ยงดีจ้ะช้อนกินผักกินนี่
อือฮึ
หืมแซ่บปะอืมกินเลย
ผักแซ่บดี
อืม
ไม่ได้กินข้าว ทำไมเป็นอย่างนี้
เออ แม่บอกให้กินข้าวด้วย
เพราะว่าผมกินผักเยอะมาก
โอ้ยปวดหัวพี่น้อง
ไม่ดี
ไปซื้อของตากฝนแล้วกับแบบปวดหัวนะ อเล็กชอบแกล้งแม่ด้วย
อือฮึ
ข่อยก็เอ่อข่อยนี่สิเข้านอนก่อนเพิ่นเนาะจ้ะ ก่อนอเล็กเลยอเล็กสิเข้านอนดึกมากเลยตอนสี่ทุ่มกว่าๆกว่าสิแปรงฟันเสร็จต้องได้สองนาทีอหย่างประมาณนี้เนาะ ทางอีแม่เนี่ยหลับแล้ว เมื่อคืนไปกุดนัดแม่หรือเปล่า เมื่อ ทุกๆคืนเพิ่นสิแบบว่าแวะเข้าห้องอีแม่แล้วบอกว่าแม่กุนัดตาอีหยังประมาณนี้เนาะก็คือแบบราตรีสวัสดิ์เด้อบางเทื่ออีแม่ก็บ่จักดอกจ้ะ บางเทื่ออีแม่หลับก่อนบางเทื่อก็บ่ฮู้เมื่อจังซี่น่ะจ้ะอเล็กก็ไปทุกคืนป่ะ
อือฮึ
ทุกคืนเลยเพราะว่าอีแม่นี่ก่อนสิเข้าห้องนอนเนี่ยอีแม่สิบอกว่ากุนัดตาอเล็กก็คือแบบฮู้ว่าเพิ่นน่ะสินอนเดึกจังซี่น่ะจ้ะอีแม่ก็สิบอกเลยว่าอันฝันดีเด้อ กูนัด ก็คือแบบ good night น่ะนะทุกคน แต่ว่าเพิ่นนั่น แอบย่องไปหาอีแม่ godnatt ตอนกลางคืนบางเทื่ออีแม่ก็ หูเมื่ออีแม่ก็จับหัวบางเทื่อก็บ่หูเมื่อก็หลับเลยจ้ะทุกคนบ่ฮู้ว่าเพิ่นเข้าไปบ่จังซี่น่ะจ้ะ ฮัลโหลสุผู้สุคนก็กินข้าวกันสองคนเนาะจ้ะก็เดี๋ยวสองหนุ่มมาเพิ่นก็หากินเองเพิ่นนั่นล่ะจ้ะทุกคนจ้ะพบกันใหม่จ้าสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้ะ
โอเคครับบ๊ายบาย
โอ้ยเหลือ